ตอนนี้พวกเรานะคะสามคนพี่จิ๊บไอรีนแล้วก็ชิบูอยู่ที่สวนบาร์บีคิวนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้พาพี่จิ๊บมาลองทานบาร์บีคิวกันนะคะ ก็มีคาบับด้วยนะคะคาบับเนื้อแกะเนื้อแพะ แล้วก็บาร์บีคิวไก่บาร์บีคิวเนื้อแกะเนื้อแพะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ เดี๋ยวขอไปออเดอร์ก่อนนะคะ
เขารู้เลยเรามาจากไหนเห็นเราทำอย่างเงี้ยรู้เลย
มาจากไทยแลนด์ นี่เป็นสวนลูกพีชนะคะทุกคน แล้วก็เขาก็มาทำเป็นร้านบาร์บีคิวนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ลูกค้าคนก็ออกมา ข้างนอกกันนะคะ เยอะแยะแบบนี้วันนี้รถค่อนข้างติดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ชมลูกพีชด้วยนะ ลูกพีชกำลังแดงเลยนะคะทุกคนแก้มสีชมพูสีแดงเลยทุกคน แต่ว่าลูกเล็กนะคะ มีทั้งลูกพีชแล้วก็ลูกพลัมนะทุกคนนะ นี่เป็นต้นลูกพลัมนะคะ ลูกพลัมนะคะทุกคน ลูกพลัมเริ่มสุกแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามทะเลสาบดาวนั่นเองนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวทะเลสาบดาวนะคะ อยากจะกินบาร์บีคิวนะคะ ของคนแคชเมียร์เนาะก็มาที่นี่ได้เลย Orchard Point นะคะนี่ ร้านนี้ไอรินเคยมาทำคลิปกับครอบครัวครั้งที่แล้วนะคะ ตอนที่มีน้องดูฮามาทานบาร์บีคิวกับเราด้วยนะคะ มีมัมมี่ด้วยนะคะ นานแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นปลายปีที่แล้วนะคะ วันนี้ได้พาพี่จิ๊บนะคะ มาทานบาร์บีคิวที่นี่ค่ะทุกคน คนเยอะมากเลย อันนี้เป็นต้นลูกแพรนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ ลูกแพรแคชเมียร์นะคะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าลูกสาลี่นั่นเองนะคะทุกคน พี่จิ๊บ <laughs> พี่จิ๊บตื่นเต้น enjoy มากๆเลยนะคะ ได้เห็นดอกไม้ผลไม้เนาะของแคชเมียร์นะคะ หอมบาร์บีคิวมากๆเลยทุกคน เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวรอออเดอร์มานะคะ เดี๋ยวเรานั่งกันโต๊ะนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นลูกท้อหรือลูกพีชนะคะ เป็นลูกท้อพันธุ์เล็กนะทุกคน รสชาตินะคะก็จะหวานอมเปรี้ยวนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ต้องรอให้เขาสุกก่อนนะคะ เขาจะมีสีเหลือง สีเหลืองอมส้มนะคะ ถึงจะทานได้ ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะทุกคน นี่สวนแห่งนี้นะคะ สวนบาร์บีคิวแห่งนี้ Orchard Point นะ มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยทุกคน ตอนนี้บาร์บีคิวของเรามาแล้วนะคะ
Chicken tikka और मटन टिक्का एक डालो इसमें। दो मटन इधर, दो मटन इधर, एक कबाब उधर, एक कबाब इधर।
एक ही कबाब।
हाँ, इसका हाफ हाफ नहीं हो जाएगा ना?
ये आपको वेट रहने दीजिए।
ตอนนี้บาร์บีคิวของเรามาพร้อมแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆ เรามาร่วมทานบาร์บีคิวด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวเนื้อแกะหรือเนื้อแพะนะคะ นี่เป็นคาบับนะคะ เป็นซอสค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทานกับโรตี โอเค let's have let us start and having barbecue พี่จี๊บทานเลยค่ะ
เอ้านี่ไง
มีการแข่งแย่งชิง
แย่งกัน
บัลลังก์แบ่งบาร์บีคิวเอ้ยแบ่งคาบับ
ใจตรงกัน
เดี๋ยวชิมดูนะคะ ยังไม่เคยกินคาบับร้านนี้ว่าอร่อยไหมนะคะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยไหมชิบู อร่อยนะ อร่อย พี่จิ๊บอร่อยไหมคะ อร่อยเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานบาร์บีคิวกันก่อนนะคะ